สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชมต่อเลยนะคะ ดอกไม้สวยๆ บรรยากาศ ดีนะคะ ค่ะ บรรยากาศ ดอกไม้สวยงาม เมื่อกี้เห็นไก่ป่าออกมา ถ่ายไม่ทันค่ะ มัวแต่ยุ่งอยู่กับพ่อใหญ่ให้พ่อใหญ่ถ่ายคลิปให้อีกเครื่องนึง ก็จะได้เดินไม่ต้องเดิน กลับไปกลับมานะคะ สวยงามมากค่ะ เมื่อกี้ไก่ป่าอยู่ตรงนี้นะคะนู่นน่ะทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะอยู่ในป่านะคะ แล้วก็จะพยายามเดินค่อยๆ จะได้เห็นนะคะ พอเขาได้ยินแล้วเขาก็เข้าป่านะคะทุกคน โอ้ยพี่น้องเป็นหวัดไหมเบิ่งดูดอกไม้งาม งามอีหลีค่ะ งามงาม ดูค่ะต้นไม้ก็ใหญ่ เอ็กซ์ไม้ล้างซ้ำ <laughs> พ่อใหญ่ถ่ายคลิปไม่ค่อยอยู่แต่ที่เดียวพี่น้อง ไก่มันเข้าไปมึงหนีพี่น้อง นี่ทางนี้ ทางขับรถ ของพระเวท ค่อยหาไก่ ไก่มันเข้าในป่าไหม เบิ่งค่ะพี่น้องบรรยากาศดอกไม้ งามงามลมลื่นค่ะ มื้อนี้คนบ่หลายเด้อพี่น้อง โอ้ยข่อยสิจามเด้อพี่น้อง โอ้ยโทษด้วยค่ะ ดอกไม้สวยงามอีหลีค่ะพี่น้อง อันนี้ใส่มือถือกล่องเด้อค่ะเพราะว่า ไม่กล้องให้พ่อใหญ่ โอ้ยพี่น้อง <laughs> โอ้ยขอโทษเด้อค่ะนี่ต้นซากุระเด้อค่ะพี่น้อง สวนกว้างขวางนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ กุหลาบก็ไปแล้วเด้อค่ะโอ้ยดอกอย่างนี้งามแท้ เบิ่งค่ะ เดี๋ยวเราค่อยถ่าย เดี๋ยวเราค่อย เบิ่งค่ะงามงามพี่น้อง เป็นตาถ่ายรูปเนาะ ดอกไอ้นี่แม่มันงาม ให้พ่อใหญ่ถ่ายคลิปจักว่าสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้อง โอ้ยนกพิราบ สวยงามนะคะ โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องไก่ป่าเด้อค่ะนั่นไก่ป่าเด้อค่ะนั่นเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่เห็นบ่ไก่ป่าเด้อตัวใหญ่ๆพี่น้อง นี่ค่ะ นี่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 เพิ่นย่างออกมานี่แล้ว อยู่ใต้พุ่มไม้ตาดีๆก็นี่นี่นี่โอ้ยสวยงามอีหลีพี่น้องเบิ่งค่ะ ไก่ป่าเด้อ งามงามดอกไม้ก็งาม ไก่ก็งาม อยู่กับธรรมชาติพุ่นน่ะพี่น้อง ค่ะสิถ่าย มาถ่ายเบิ่งไกลๆค่ะ ว่าเพิ่นงามสองตัวเบิ่งค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะโอ้ยงามอีหลี <laughs> งาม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 นี่ตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง พอย่างมานี่เพิ่นก็สิออกไปได้ค่ะพุ่นไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วพู้นงามอีหลีโอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังถ่ายซื่อๆค่ะถ่ายซื่อๆไปแล้วค่ะแล่นไปแล้วเฮ็ดบ่ได้เด้ออยู่นี่บ่แม่นหน้ามันถูกปรับเด้อค่ะ งามอีหลีพุ่นน่ะค่ะไปแล้วพุ่นแล่นข้ามทางไปพุ่นงามคักเป็นบ้านเราบ่เหลือเด้อค่ะ ดอกไม้สวยงาม สีเหลืองนะคะ เดินเร็วหน่อยตรงนี้ ถ่ายอยู่แต่ที่เดียว คนก็มานั่งวีดวีดวีดอันนี้ก็เป็น museum นะคะทุกคน เป็นรูปของพระเจ้าแผ่นดินของหลาย ๆ ปีเป็น museum ค่ะ แต่ว่าเราเข้าไปถ่ายไม่ได้ เขาไม่ให้ถ่ายกล้องในนั้นนะคะ ถ่ายรูป ถ่ายได้แต่ข้างนอกค่ะ สวยงามมากเลย อ้าวไก่ว่างหันแล่นไปทางใดแล้ว สวยงามนะคะ คนก็ออกมาจากพู้นไปพู้นแล้วพี่น้องพู้นไก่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 ดูค่ะ สวยงาม ไม่เสียค่าเข้านะคะ เพราะว่าเราเสียมาแล้วเนาะนี่ค่ะดอกไม้ไปค่ะ เนี่ยข้อยคิดว่าเป็นไอ้ต้นยาสูบแน่ๆค่ะพี่น้อง ไปค่ะ เนี่ยต้นซากุระถ้าออกดอกนะ โอ้โห สวยงาม เป็นบ้านเฮาบ่เหลือเด้อค่ะ ไก่ป่านี่ ผัดเผ็ดนี่แซ่บหลาย ไปค่ะ ชมดอกไม้ พู้นค่ะ ที่ไก่ป่าวิ่งเข้าไปในนี้แหละ พู้นค่ะพี่น้อง งามงาม นี่ <laughs> พู้นนะพี่น้อง ยืนอยู่พู้นนะ บ่ได้ซูมเด้อค่ะ พู้น ตัวผู้เด้อค่ะ พู้นค่ะ งามงาม เป็นบ้านเฮาบ่เหลือเนาะพี่น้อง พู้นค่ะ งามอีหลี บ่ได้ถ่ายคลิปช็อต <laughs> นี่ค่ะ ดอกไม้ พ่อใหญ่อยู่ไสแล้วเนาะ อีตานี่ ย่างวนอยู่หม่องเดียวบ่เนาะนี่ ดอกไม้ที่สวยงาม โอ้ย พี่น้อง เบิ่งดูค่ะ ไสละพ่อใหญ่ พ่อใหญ่หายไปไสเนาะ อีตานี่ งามบ่ค่ะพี่น้อง ชมใจชมดอกไม้เด้อค่ะ โอ้ย แดงจึ่งขึงอยู่ค่ะพี่น้อง คืองามหลายแท้ พู้นน่ะไก่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งไอ้นี่ museum เด้อค่ะ บ้านเฮาเอิ้นอิหยังเกาะ โอ้ย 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 ดอกไอ้นี่กลิ่นแฮง บ่มักกลิ่นเลยค่ะพี่น้อง กลิ่นของเพิ่นนี่แหม ตอนนี้เพิ่นก็ปลูกดอกไม้อันนี้เนาะค่ะ พอหน้าทิวลิป เพิ่นก็ปลูกทิวลิปเด้อค่ะเนี่ย ปลูกเบิดเลยค่ะ ค่ะต้นไม้โอ้ยใหญ่สะออน ใหญ่หลาย มีแต่ต้นใหญ่ๆบรรยากาศ ดีพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ย ต้องถ่ายอย่างนี้ ทำไมไม่เอาสีชมพูมามั่งเนาะ เนี่ย เอาแต่สีแดงอะสีชมพูสวย เพิ่นเอิ้นหยังเนาะเดี๋ยว เป็นหยังนึกชื่อบ่ออกเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยงามอีหลีพี่น้อง งามอีหลีค่ะเบิ่งค่ะ อยู่ในฮ่ม พิพิธภัณฑ์เด้อค่ะ โอ้ยเนาะเนี่ยบ้าน <laughs> หลังนี้คือเขาเก็บของ สะสมเก็บรูปเก็บหยังของพระเจ้าแผ่นดินของหยังบ้านเฮา <laughs> พิพิธภัณฑ์ <laughs> museum นะคะ museum <laughs> โอ้ยข่อยก็ได้เนาะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยในภาษาเด้อค่ะ ขอโทษอีหลีเด้อค่ะพี่ๆเพื่อนๆ โอ้ย ทั้งผีกำลัง มีแต่ตุมๆเนาะค่ะ เพิ่นปลูกทั้งสงสัยเพิ่นปลูกข้างล่างพุ่นก่อน บานเบิด โอ้ย สวยงามต้นไม้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะพี่น้อง สะออนหลาย นี่ค่ะ โอ้ พิพิธภัณฑ์นะคะ ข่อยก็ จำชื่อบ่ได้ โอ้ยงามหลายอีหลี แอดจบคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching my clip video. สวัสดีค่ะ